เนาะ
อันนี้เจ้าแม่โซสุดา จะยืนยันคืนวันที่สิบห้านะจ๊ะ
วันที่สิบห้า
จ้ะ
ไม่ได้บอกเลขได้ไหนเนาะวันที่สิบห้า
ไม่ใช่จ้ะไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
มีหลายหม่องอยู่ที่มา
หวยใช่ไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้มันมา
วันที่สิบห้าค่อยจะให้เหรอคะ
จ้ะ
ตรงตรงนี้รถอันนี้ทำได้แล้วไปถามมันความฝันก็มีแค่นึง
อ๋อแล้ว
อันนี้เจ้าแม่โซสุดา จะยืนยันว่าข้างบนจะมีศูนย์นะจ๊ะ
เอาบาด
อืมนั่นเนาะ
เห็นบ่
มีมีความทุกข์ความสุขอีหยังก็ถามเพิ่น
เริ่ม
โอ
โลด้
เฮ็ดจั่งใดค่อยสิร่ำสิรวย เจ้าแม่เจ้าค่ะ
อะไรเลยจ๊ะ
เฮ็ดการเฮ็ดงานนี่เป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดค่อยสิร่ำสิรวยชี้แนะนำทางแหน่
โอ้ย
เดี๋ยวเจ้าแม่จะให้ปลุกมานะจ๊ะ
อืมโอ้ปู่ลุกมาเฮ้ยมาแล้วบัดนี้
อ๋ออันอันนี้คือปู่หลุบใช่ไหมคะไม่ใช่เจ้าแม่
โอ้ เอาเด้อ
มาจังไหนล่ะ
โอ้ย ลูกหลานก็อยากได้ดอกไม้แดงฝาก FC นั่นแล้ว
น้ำน้ำน้ำ
ปู
ค่ะ
น้ำเย็นขวดเนี้ย
มาปูดมาพายลูกหลานทอนแล้ว
น้ำเย็น
น้ำเย็นเอาน้ำเย็นมาให้ปูเนี่ย
เอาน้ำเย็นนะปูนี่
จุบยาโอ้
อ๋อน้ำเย็น
ยนิมนต์เด้อค่ะปู
น้ำเย็นขวดนึงให้เรา
นิมนต์เจ้าค่ะ
นี่เด้น้ำเย็นก็ได้
อย่าคนกู้ยุบถอยใกล้ถอยคนเลย
สูบยาก่อนปู่
ขวดไม่
เอาขวดไม้เนาะเอาเออเอาขวดมา
เอาอีกขวดไหม ป่านไทยเฮาเนาะปูเนาะ
วันที่สิบหกสิงหาเนี่ยเนาะค่ะปู
เอานิมนต์ปูสูบยากันเจ้าค่ะ
มาผายโผดลูกหลานเนี่ย
เออให้ลูกให้หลานก่อนก็ได้จนเกินก่อนใกล้ๆมือก็ค่อยถามมาอีก
เอาปู่กินน้ำเย็นๆสูบยาก่อน
ปูเป็นแต่ใจดีเนาะ
โอเค
ปูให้เธอสู้งวดนี่ล่ะ
อื
สาธุค่ะ
มสาธุ
โอ้
ธุปู
อืม
วันนี้เอาจังๆเด้อเด้
คน คน
วันนี้เป็นจังไดปูเอ้ย
อปู่เด้ อ
งวดนี่ก็สิได้สามโตคือเก่านั่น
ว่า ผู้อาจารย์
โอ้ยสาธุ
ล่ะ
สาธ
ขวดใหญ่ๆคนุว่า
ทางล่างก็ได้
เอาสองขวด
ทางบนก็ได้
โอ้สาธุ
อืม
เดี๋ยวนิมนต์ให้ปู่สูบยาเบิดกันหมดละ
อืม
แต่ว่ามันมาทันหอดมือ
แน่
ยืนยันเด้
ว่าบ่ยืนยัน
อืม
บ่เอาคร่าวๆก่อนก็ได้ดอกปู่ซั่นน่ะ
ข่าวๆก่อนจัก หางหนึ่งก็ได้ดอก
เอามันสิบ่ทันนี่
จัก
ปู
อัน
หาง
FC เพิ่นสิซื้อบ่ทัน
เอาปากกามาให้กูจะ
นั่นเห็น
ปากกาก็ไป
เขียน
บ่
ล้านเนาะปูเนาะ
อืม FC เพิ่นสิซื้อบ่ทันแล้วมื้อนั่นมื้อรีบมื้อร้อน
นี่เด้อค่ะ สีแดง สีแดงจึงครึ่งแล้วเนาะปู
จะไปเตรียมลอตเตอรี่เด้อโอ้ย
นี่เด้อค่ะ
เอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งฮอดมื้อมันก็ลอตเตอรี่มันหายาก
ปู่คืออารมณ์ดีเนาะ
ปูเป็นคนใจดี
จะเสียงดัง อย่าเรียนอย่าจับอย่าจับอย่าจับกระดาษให้เพิ่นนะ อยู่ใส่น้อย อยู่บ่กระดาษ
จับกระดาษมาให้ปู่แหน่มันแล่น
สามศูนย์เจ็ด
ว้าย
สามศูนย์
แดง
แดงจึงคึงเลยค่ะ
เจ็ดมา
หันแหน่
เดี๋ยวเอาล่างไว้จริงๆเนาะค่ะ
แดงจึ้งครึ่งเลย
บ่อยปูตัดให้บ่สองตัวแม่นที่
สามศูนย์เจ็ด เอาเอาสามตัว
สองตัวล่างเป็นยังไงล่ะปู
อันนั้นเมตานีตัว
อ๋อ
อันโนอันนั้นแม่ตานี
โอ้ แม่ตานี่บ่
แน่
อืม
อันนี้ปู่หลูบแม่นบ่ค่ะ
อันนี้ปูรูป
อันนี้ปูรูปเอาเขียนไว้ปูรูป
เดี๋ยวค่ะ
ปูรูปสามศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เอา
อุ้ยงามงามงาม
ได้สามตัวแล้วอยากได้สองตัวเด้บาทนี้ปู
อันนางตานี่ว่าซั่น
ขะหน่อย
ให้แต่
นางตานี่
ทอนี่นะ
โอ
บ่
้
สองตัวบ่ให้
แม่นางตานี่เพิ่นสิให้
อ๋อเพิ่นให้สามตัวซะก่อน
หางเดียว สอง
ส่วนสองตัวสิเป็นแม่นางตานี
หางเดียว
น้องแปมคือว่าเอาลูก
มีหลายองค์
บัดนี้ปานได้ก็ค่ะ
ตัวนี้ละ
เพิ่นจัง ตอนนี้บ่โอ
ตอนนี้แล
โอ้
้ว
้
ยปูเนาะอันนี้
เพิ่นสิซื้อ
ตอนนี้
ปูมา
ท่าน
อ๋อ ตอนนี้เพิ่นปู่หลูบ
อืมอันนี้ปูรูป
ปูมา เดี๋ยวยางมันมาอีก
ส่วนสองตัวเพิ่น จังค่อยท่า
เออ อ่าถามแม่นางตานี่
แม่แม่นางตานี้
โอ
เอาให้ปู่สูบยาให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะใจเย็นๆหมู่เฮาก็ได้อย่าเขียวเพิ่นได้เถาะ
โอ้ได้สามตัวนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ
แต่สามตัวนี่ก็รวยคักแล้ว
สองตัวมันด้วยสามตัวมันด้วย
แม่น
เนี่ยคนกินคนมาถามมาด้วยคนมาถามกินหยังถามเพิ่น
ปูสันหยังน้อปูมาแล้วมากน่ะ
กะเหล่าขาวนั่นเด็กกับลาบนั่นเด็
เอา
โอ้มาก
ครับ
โอ้ขาวกับลาบ
ผู้ผู้ลบแล้วมักกันมักก้อยผมตัวนี้ไง
เอ้ยงวดนี้ดอกไม้สวรรค์แตกแล้วเนาะ
มันใจเก่งจ้ะ
แม่น
ขั้นได้สามตัวล่ะอย่าจะลืม
บ่ลืมดอก
เอาเราให้ปู
เออยังตี
บ่ยากบ่ยาก
โอ้ยบ่ยากเลย
หลาย
ปู
สิเอาหัวซักพุ่นน่ะปู่เอ้ย
อืมปู
หัวทิ่มหัวซักไป
เรา
บ่เอาขวดหน่อยเด้
พุ่นล่ะ
เอาขวดใหญ่ๆโลดสิมีใหญ่ขนาดใด
อืม แต่ว่าปูบ่ให้เปิดฝา
โอ้ปูบ่ให้เปิดฝา
ปูสิไปเปิดเอาแม่นบ่
ถวาย จุดถูปแล้วถวายโลด
อ่า
โอ้ปู่บ่ให้เปิดฝาให้ถวายโลด
ลาบผมๆตัวนี้ไงผมได้แล้วมา
อ่า
ก้อยขมๆตอนใหญ่ๆ
อ่า
โอ้ยคันได้คันโชคคันหมานก็สิบ่ว่าแล้วตอนสิเอาตอนใหญ่ปานใดเนาะปู่เนาะสิจัดให้เบิดนั่นล่ะ
สูบนะอย่าสูบมามาที่เอาเก็บไว้
ปูไปแล้ว
เอา
ไปไปแล้วบ่ปู
พูดไปแล้ว
เอาปู่ไปแล้วบัดนี้เอาคือไปไวไปว่าแต่ปู่
แม่ตอนนี้
ได้แล้วเด้อ
ให้แล้วก็ไปโลดเนาะ
บอมีอีกแม่ไม่ไม่อีกอยู่แต่แม่ไม่อีกอยู่
อันนี้เจ้าแม่พายตานีจ้ะ
นั่น
โอ้วันนี้เป็นแม่ตานี้
บัดนี้แม่ตานีเด้อบาดนี้
บางหนึ่งปูหลุบเนาะ
บัดนี้ปู่ดูมองหัน
ว่ายังไงเลยจ๊ะ
อืมมันมีหยังคือเก่า
โอ้ยก็ว่า ก็ว่าอยาก
ครับได้ดอกไม้สวรรค์นี่แหละครับ
อยากได้ดอกไม้ทอง
ผม
อยากด้วยดอกไม้สะบันนั่นแล้วแดงจึงคืงสีม่วงม่วงๆสีเท่าๆพู้นแล้ว
ไม้สวรรค์ฝาก FC เพิ่นนี่ล่ะ
คุณแม่เอ้ย
เดี๋ยวแม่ตานีขอประกาศหน่อยจ้ะ
ปากกาปากกาปากกา
แม่ตานีขอปากกา
เขียนหน้าใหม่เนาะ
ปากกาสีใดเนาะ
เขียนข้างใต้ก็ได้ตัว
อืม
หน้าเนาะ
บ่ข้างหน้าบ่
คนละหนา
เอาสีแดงยิ่งครึ่งโลดละเอา
อีเด้อค่ะเจ้าแม่ค่ะ
เปิดให้แล้วค่ะ เปิดให้แล้วค่ะ
ห้าหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง โอ้ย สวยมากเลยค่ะ
เขียนทั้งเลขไทยเลขอาราบิก
โอ้
นี่จ้ะ
ยคือคักคือแน่แถบาดนี้คือคักคือแน่แท้เนาะบาดนี้
ทั้งเลขไทยทั้งเลขอาราบิก
อันนี้แม่พาตานีจะให้ร่างลูกเดียวนะจ๊ะ
อ่า
จะไม่มีบน
โอ้ล่างอย่างเดียว
จ้ะ
ล่างอย่างเดียว
อ๋อ
แม่ตานี
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
จะมาประทับร่าง เขาจะไม่ให้เลขบน
อืม
จะให้อย่างนี้ตลอดนะจ๊ะ
แคปหน้าจอเด้อ FC เอ้ย
บนเอากับปูโหลด
หมุนจ้ะหมุนกระดาษมานั่ง
ล่าง
หมุนกระดาษ
ของปู่สาม
หมุนกระดาษ
หมุนกระดาษให้มันถือทางหมุน
ตัวนั่นแหละจ้ะ
หันหัว
มาทาง
หมุนกระดาษมาทางนี้เออ
โอ้ปู
อ๋ออันนี้ก็เรียกแม่ตานี่เด้อค่ะ FC
อันนี้
แม่
ค่ะ
แมันเลขแม่แต่นี่เนาะค่ะ
แม่ตานี่ค่ะ
เพิ่นให้ตารางอย่างเดียวเด้อค่ะ
หาหนึ่งตรงๆค่ะ
อือ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
เขียนทั้งเลขไทยทั้งเลขอาราบิกเนาะค่ะ
อ่า
ค่ะ
แม่ตานีจะเขียนแบบนี้แหละจ้ะ
อ๋อ
ถ้าเขียนตัวเดียวจะไม่ใช่แม่ตานีนะจ๊ะ
อื
แม่ตานีจะเขียนแบบนี้
ม
ค่ะ
จ้ะ
แม่แต่นี่
ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะจ๊ะ
สาธุ
สา
สาธ
สาธุ
ุ
เจ้าแม่
บารมีเจ้าแม่ตานีจะมีแต่ร่างนะจ๊ะ จะไม่มีบนจ้ะ
อืม
สาธุค่ะ
ให้แต่ล่าง เอาอย่างให้ถามยาอีกว่าบัด
ค่ะพี่น้อง FC ขาสำหรับแนวทางตัวเลขซึ่งเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เนาะค่ะ เจ้าแม่เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ค่ะ 307 กับ 15 เด้อค่ะ พี่น้องค่ะท่านใดชื่นชอบกับพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลข15นี่คับค่ายคับค่าเนาะน่าจะตรงกันกับของพระอาจารย์วัดป่าช้าตองวดเนาะค่ะ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นให้มา15ตองวดเนาะค่ะ เป็นความบังเอิญไปบ่ค่ะพี่น้องคะเอาท่านใดชื่นชอบพิจารณาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้พี่น้องคะเพื่อไก่มือประกาศผลมันจะอั้นหรือว่ามันจะหมดก่อนเนาะค่ะเนาะเอาท่านใดชื่นชอบจวดจัดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องคะค่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง เขามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกๆท่านที่ลงทุนหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 สิงหา ก็ขอให้โชคดี ขอให้เฮงให้ปังกันสู่ผู้สู่คนค่ะแหม่มพาโชคก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ ขอให้อยู่ดีมีแห้งกันสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ